สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาอีกแล้ว เราจะมาทำคล้ายๆแยมนั่นแหละแต่ไม่ใช่แยม อันนี้เราจะมาต้มมันแล้วก็ไปกินกับอาหารคาวนะคะ พี่น้องลูกสีแดงๆนั่นค่ะ แต่ภาษาไทยเขียนหาแล้วไม่เจอพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลิงง่อนมันชื่อลิงง่อน แต่ภาษาไทยชื่ออะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวให้มันสุก แล้วก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อยหนึ่งนะ จะได้เปรี้ยวหวานจ้ะ กินกับอาหารคาว กินกับอาหารหวานไม่ได้ ทำกินกับอาหารคาวครับพี่น้อง แล้วก็ทำโรตีกิน ลูกชิ้นฝรั่งค่ะ เราจะทำซอสเห็ดกินกับลูกชิ้นฝรั่งนะคะพี่น้อง กำลังทำซอสไวน์แดงจ้า นี่ค่ะ กำลังต้มเนยอยู่ กินกับฝรั่งต้มนะคะ มันฝรั่งต้ม ซอสเห็ดกับลูกชิ้นฝรั่ง สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาสวีเดนอีกแล้ว วันนี้ก็มาแบบสวยงามอลังชาติอลังการ เพิ่งลงประกวดมิสแกรนด์มาจ้า สระบุรีค่ะ เพิ่งได้มงมาพี่น้อง เพิ่งประกวดนางมิสแกรนด์เพิ่งเสร็จค่ะ วันนี้ก็สาว พี่ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอกพี่น้องเจ้าค่ะ พี่ตาก็มีอันนี้เนาะ มีอะไรอ่ะ ลูกชิ้นสวีเดนนะคะ ลูกชิ้นสวีเดนนะคะ ที่ลูกสีแดงๆ ที่เราไปเก็บมานะคะ เราเอามาทำแยมกินกับอาหารเนาะ มันเป็นอาหารคาวถึงจะกินได้เนาะ กับลูกชิ้นสวีเดนค่ะ เดี๋ยวมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้ค่ะ หนังสือเห็ด จะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ยังไม่ได้ใช้งานเลยพี่น้องเจ้าค่ะ เสียดายอยู่เหมือนกันเด้ กลัวมันพังเด้ พี่น้องเจ้าค่ะ เมื่อกี้เขาไม่ได้เซตติ้ง อันนี้เป็นซอสสีแดงๆ เนาะ เรากินกับอาหารได้ค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ กินกับอาหารของคาวนะ กินของหวานก็ไม่ กินอาหารหวานก็ได้อยู่ แต่ว่าส่วนมากจะกินเป็นอาหารคาวเนาะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นสวีเดนเจ้าค่ะ อันนี้เป็นซอสเห็ดนะคะ ซอสเห็ดที่ว่า เห็ดไวน์แดงเนาะ ซอสเห็ดไวน์แดง เห็ดผึ้งหวานนะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเนาะ นี่ค่ะ เราจะราดไปเลยเนาะ ไม่ร้องรำทำเพลงหรอก นี่ค่ะ ลูกชิ้นฝรั่งค่ะ วันนี้พากินอาหารฝรั่งค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ กินกับลูกชิ้นฝรั่ง เราใช้ส้อมกับ เราไม่ต้องใช้มีด มีดก็มี ส้อมก็มีพี่น้อง แต่อันนี้จะกินกับอันนี้นะ จะอร่อยนะพี่น้อง แต่ว่าจานเราเล็กไปเนาะ มันจะเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน มันจะตัดกันเนาะ จะตัดของคาวได้ดีมากเลย ไม่ลองรำทำเพลงแล้วพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะทุกคน ลูกชิ้นฝรั่ง กับซอสเห็ด อร่อย กับมันฝรั่งต้ม ก็แบบนี้ถึงจะอร่อย มันจะเปรี้ยวหวานพี่น้อง กินกับลูกชิ้นฝรั่งนะ แซ่บเวอร์ น่าเกลียดเนาะน้อง อันนี้มันหลายวันเกินไหมครับ อร่อย มันจะออกเปรี้ยวหวาน กินกับของคาว ผลไม้สีแดงที่เราไปเก็บนั่นนะพี่น้อง กับลูกชิ้นฝรั่ง ก็มาแบบสวยๆ อร่อยมากค่ะ มันจะเปรี้ยวหวานพี่น้อง เปรี้ยวแล้วมันเปรี้ยวหวานแล้วก็มันเข้ากับอาหารคาว อร่อย พี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะ ลูกชิ้นฝรั่งที่อีเกียมีขายนะ เขาจะเขียนว่า Sötvanilla ใช่ไหมที่รัก Vad heter den?
Va?
Vad heter den?
Vem?
Mat.
Köttbullar?
เขาจะเขียนหน้าซองว่า Köttbullar ของสวีเดน Kött แปลว่าเนื้อ Bulle Bulle อร่อย กับน้ำซอสสีแดงอมเปรี้ยว เวลาเรากินเข้าไปของคาวมันเจอของเปรี้ยวมันจะตัดกันได้ดีมากเลย สลัดนี่เป็นชื่อลูกอะไรไม่รู้ มันคล้ายๆกับลูกเม็ดเกาลัดนั่นน่ะ อ๋อ ไม่ใช่เสือก เม็ดบางรัก เม็ดบางรักซอย 9 เม็ดอะไรมันน้อยๆ คล้ายๆเม็ดงานี่แหละ แต่ไม่ใช่งา เป็นของฝรั่ง อร่อยพี่น้อง พี่ตาสวยเปล่าคะ พี่ตาสวีเดน ถ้าไม่จัดเต็มก็ไม่ใช่พี่ตาสวีเดนเนาะ ทุกคลิปต้องแน่นๆ เดี๋ยวไม่แน่นก็โลกไม่จำ เวลาพี่น้องเขาเปิด YouTube เข้าไปก็เห็นหัวเรามาก่อนเพื่อนเลย อันนั้นแหละคือพี่ตาสวีเดนต้องมี ต้องหัวต้องเยอะๆ หัวต้องใหญ่ๆ ทุกคลิปค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ใช่พี่ตาสวีเดนหรอก อร่อยพี่น้อง สวยเปล่าคะ ให้ดูใกล้ๆ ว่าจะไปเก็บเห็ด ไม่ได้ไป ไม่สบายเจ็บคอ เห็ดผึ้งหวานทำน้ำซอสอร่อยมากเลย คล้ายๆ ซอสสเต็ก ซอส ก็มีเป็นซองขาย มันตักง่ายมากเลยตอนนี้ ลูกชิ้นฝรั่ง กับมันต้ม พี่น้อง อันนี้เป็นหนังสือเก็บเห็ดนะคะ พี่ตาก็มาอยู่นี่ก็ 20-30 ปีแล้วแหละ ต้องพกหนังสือไปด้วยเวลาเก็บเห็ดในป่า อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ พี่น้องเจ้าขา เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะเห็ด บางทีเห็ดมันเหมือนกันที่เมืองไทยอะเนาะ เราก็ แต่คนไทยบางทีก็ออกข่าว มีข่าวทุกปีเลยว่าคนไทยกินแล้วก็ตาย มันคล้ายๆ กันเมืองไทยอะ คนที่กินแล้วตายก็ คนที่กำลังมาใหม่ ไม่รู้ ไม่ศึกษาเห็ดไง เขามาอยู่ใหม่มั่ง ก็ญาติพี่น้องเขามาเรียกมั่ง มันก็มีบ่อยนะ แต่พักหลังนี่ไม่ค่อยได้ยินข่าวแล้ว สมัยก่อนนู้นน่ะ สมัยก่อนเป็นหน้าเก็บเห็ดนะ คนจะตายกันคนสองคน คนไทย ปีละ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเขาก็ศึกษากันเยอะ เห็ดที่นี่มันคล้ายๆ เห็ดเมืองไทยพี่น้อง เหมือนกันเป๊ะเลย อร่อย กี่นาทีผ่านไป พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็ Pitha Sweden ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมตามเราทุกคลิปทุกคลิป บางก็ขอให้มีความสุขกันซึ่งกันและกันเนาะ ช่วยจะติดตาม Pitha Sweden ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุข อย่าเจ็บไข้ได้